สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งนะคะ อ่า ลงมาคอกงัวเพราะว่าเสียงกระดิ่งอยู่คอเพิ่นดังแรงแหมค่ะ แสดงว่า อ่า ไฟที่จุดไว้ตอนคาวแลงมันอาจสิมอด หรือมันอาจสิยุง มื้อนี้ยุงหลาย อาจสิยุงหลายยุงเจาะเพิ่น เพิ่นบ่ได้นอน ก็เลยว่าสิมาเบิ่งไฟว่าไฟมันมอดบ่ ก็พอดีว่าแนมเห็นต้นดาวเรืองค่ะ สวนเราปลูกดาวเรืองหลายก็เลยสิลองเอามาถูตามตัวเพิ่นเบิ่ง เพราะว่าดาวเรืองเป็นพืชสมุนไพรที่มีฤทธิ์ อ่า ไล่ยุงไล่แมลงได้ เพราะเพิ่นมีสารทาริทัมนะคะ ไล่ยุงไล่แมลงได้ มีกลิ่นฉุน ทีนี้ก็เลยว่าสิเอามาถูตามตัวเพิ่นเบิ่ง มันสิไล่ยุงให้เพิ่นบ่ได้บ่ ก็ถูไปเรื่อยเรื่อยอะค่ะ ถูหมดโตเพิ่นเลย เพิ่นก็ยื่นให้ถูดีดีดอกค่ะ นอกดาวเรืองนี่นอกจากที่เราจะเอามาถูตัวเพิ่นแล้ว คันมันหลายเราก็สามารถที่จะตัดต้นดาวเรืองน่ะค่ะ มาใส่คอกให้เพิ่นเหยียบเพิ่นย่ำ เพราะว่ากลิ่นฉุนของดาวเรืองนี่สิช่วยไล่แมลงไล่ยุงไล่แมงวันไล่แมงต่างต่างที่สิมาตอมตัวเพิ่นได้นะคะ สังเกตว่าเวลาเราถูให้เพิ่นแล้วเนี่ยค่ะ เพิ่นสิยืนนิ่งนิ่งให้ถูแล้วหางเพิ่นจะบ่ตวัด แสดงว่าบ่มียุงหรือแมลงมาตอมเพิ่นน่ะค่ะ เพิ่นก็ยืนแบบให้เราถูแบบฟินแรงค่ะ คอกเราบ่ทันได้กางมุ้งให้เพิ่นน่ะค่ะ ก็จะมีปัญหาตรงยุง มื้อใดคันยุงหลายเสียงกระดิ่งอยู่คอเพิ่นก็สิดังแรง หรือว่าคันไฟมอดเพิ่นก็สิดัง เพิ่นบ่ได้นอนแหมค่ะ ก็ใช้วิธีก่อไฟให้เพิ่น ห้าโมงหกโมงแลงก็สิเริ่มก่อไฟให้เพิ่นแล้วค่ะ ก่อไฟให้ควันมันไล่ยุง แล้วก็เราใช้หลอดไฟสีส้มสองหลอด ติดสองหลอดพู้นค่ะ แต่ว่าก็คือสิบ่ตอบโจทย์ปานใด เพราะว่าก็ยังมียุงมีแมลงมาตอมเพิ่นมากัดเพิ่นอยู่ ก็รองบประมาณสำหรับการกางมุ้ง ในระหว่างรองบประมาณก็ต้องหาวิธีไล่ยุงก็นี่ล่ะค่ะ ก็เฮ็ดหลายแบบ ก็ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจ หรือว่าอยากลองไปเฮ็ดเบิ่งก็เอาไปลองได้เด้อค่ะ เป็นวิธีที่แบบง่ายง่ายแล้วก็ใช้งบประมาณบ่หลาย เพียงแต่เราปลูกดาวเรืองไว้ เรามีต้นดาวเรืองเราก็สามารถที่จะเฮ็ดวิธีได้นี้ได้แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ